นะครับผม สวัสดีครับ วันนี้พามาเบิ่งเขาจุดคบเพลิงครับผม นี่ครับบรรยากาศ ข้างๆ ครับ รถก็หลาย ส่วนรถมาแซวคึกเลยพี่น้อง สโนว์ก็ตกเนี่ยวะ ฝุ่นเขาจุดอยู่ฝุ่นครับ จักหน่อยจุดพลุสวัสดีปีใหม่ครับผม <coughs> บรรยากาศสโนว์พี่น้อง แล้วก็คนหลายครับวะ เดี๋ยวไปยืนถ่ายทางฝุ่นลงมาพี่ ทางรถเนาะ เชื่อมา เชื่อมา ทาง นะครับ อีกจักหน่อยเดี๋ยวก็จุดพลุแล้วพี่น้อง ตอนนี้เวลา 5 โมงครึ่ง ใช่ เป็นสาวญี่ปุ่น ต่างประเทศครับ คนญี่ปุ่น ยืนสองคนอยู่ครับ มาเที่ยวหลายครับ พวกนี้ประเทศนี้ นะครับ เออ อยู่ใกล้ๆ ใส่ค่อยจุดหรอบ่เดี๋ยว จุดเขาก็สิอันนี้ตัว โอ้ย เข้าใกล้ๆ ครับผม ทางจีโน่ ไป เอาไฟมาจุด ไป นี่บ่เล่น มาครับ บรรยากาศ คนหลายๆ พี่น้อง มาผิงไฟไอซ์แลนด์นะครับพี่น้อง
หนาวเด้ออยู่นี่ จะ บอกว่าอยากร้อนแค่ไหนก็ไปเดินไป
เอาแล้ว จุดแล้วครับ พอกับบรรยากาศไฟเลย
แล้วปีใหม่ตื่นแล้ว ตื่นแล้ววิ่งแล้ว
บ่งามเท่าใด บ่ทันงามบ่ สิหลายบ่ปีนี้ สโนว์ตก เออ
ลูกนี้เต็มเต็มอยู่เลย ก็ยืนตรงนั้นเมื่อวานจะถ่ายให้
อืม No.
Er du með Counter Strike?
เห็นอยู่ด้วยนะ
Já.
แป๊บนึง
Það er bara með leiðin Counter Strike. Meng var ekki með. Góð í Counter Strike.
โล่งค่ะ
Þegar ég var bak við
ยันขึ้นลูกสโนว์
Professional hacker það sama.
ไฟมันต้องอย่างนี้
Eins og í PUBG líka. Hann veit allt hvað fólkinu er.
จุดพลุหมู่บ้านครับเดี๋ยวค่อยไปจุดพลุอยู่บ้าน ปีนี้ก็เหมิดอีกคือเก่าล่ะก็เหมิดบ่ถึง50,000 60,000 เหมิด30,000ครับปีนี้100กว่านัดนี่แหละ100นัดกับ40นัด หน้าไหม้หมดล่ะร้อน
Ég er að brenna, sko.
บ่แม่นกูสิเฮาแล่นอ้อมเฮือนแล้วบ่
แม่นหมดแล้วบ่
เจ้ ไปกินเจมจังหมด
นี่ล่ะจุดพลุแล้วก็ไปนี่
เฮ็ดหยังกิน
เฮ็ดเนื้อย่างบ่
ทำไมไม่เห็นกุชชี่
ฮะ อยู่เฮือนก็มีก้อยเด้ ก็สิเอาไปพุ้นเนาะ
เบนนี่อยู่ที่เดิม เป็นปีใหม่ใต้เตียงนอน
โน่ รูปหัวใจ โน่ งามเลย งามแล้วบาดนี้
Ó, ég gleymdi að taka hann með, pabbi. Og Selfoss. Þá getur hann
หมดจ่อย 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 โอ้ หุ่นสีเขาจุดอะ เอา หุ่นขึ้นอีกอยู่ ขึ้นอีกอยู่ลูกใหญ่
Hérna kostar
หมดจ่อยบ่บาด แน่ ว่าแต่หมด บ่ทันหมดอีก อ๋อ
Þetta er
โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เพิ่นตบมือให้เขาก่อน <laughs> รถหลายๆ พี่น้อง
แปด ติด ติด แปด แปด ติด ติด
บีบแตรเอาโชคเอาชัย ใครอยากผิงไฟมาผิงครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนะพี่น้อง ครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ